ในช่วงสมัยจีนแผ่นดินใหญ่ได้มีการแบ่งแต่ละแคว้นในการปกครองตนเองบางแคว้นก็ยังทำสงครามเพื่อขยายอำนาจการปกครองของตนเองและบางแคว้นเหล่าขุนนางที่ต้องการยึดอำนาจกษัตริย์ต่างคิดแผนการร้ายมากมายเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเท่านั้นโดยหนึ่งในแคว้นของจีนได้มีท่านอ๋องคนหนึ่งได้ปกครองอยู่ท่านอ๋องคนนี้ยังไม่มีรัชทายาทในการปกครองต่อจากเขาโดยท่านอ๋องมีพี่สาวที่ท่านอ๋องรักเธอมีนามว่าจวงจีท่านอ๋องเคารพพี่คนนี้เป็นอย่างมากโดยเธอได้แต่งงานกับแม่ทัพเจ้าซัวของตระกูลเจ้าตอนนี้เธอกำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอดแล้วโดยท่านอ๋องมีแผนจะให้ลูกที่เกิดจากพี่สาวหากเป็นผู้ชายท่านอ๋องจะให้เป็นรัชทายาทดูแลแคว้นนี้ต่อจากเขาแต่ดูท่าทางแล้วแม่ทัพถูอันก็ยังรู้สึกอิจฉาแม่ทัพเจ้าซัวที่ได้แต่งงานกับจวงจีสาวแสนสวยที่แม่ทัพถูอันก็หลงรักมาตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้ก็ไม่อาจจะแก้ไขอะไรได้แล้วท่านอ๋องที่กำลังสนใจทั้งคู่มากกว่าแม่ทัพถูอันในตอนนี้โดยแม่ทัพเจ้าซัวมีคำสั่งในการออกรบเพื่อปราบกบฏและนี่คือการออกรบครั้งแรกของเขาโดยท่านอ๋องได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลพี่สาวคนนี้เป็นอย่างดีในช่วงที่แม่ทัพเจ้าไม่อยู่และถ้าแม่ทัพเจ้าชนะศึกในครั้งนี้ท่านอ๋องจะเลี้ยงต้อนรับพวกเขาอย่างยิ่งใหญ่เป็นแน่แม่ทัพถูอันและแม่ทัพเจ้าซัวต่างแย่งชิงอำนาจทหารกันมาโดยตลอดทั้งคู่จึงไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่แม่ทัพถูอันที่แซงพูดให้แม่ทัพเจ้าชนะศึกครั้งนี้มาให้ได้หลังจากนั้นแม่ทัพเจ้าก็ได้ออกเดินทางนำกองทัพไปรบนี่จะเป็นการคุมทัพครั้งแรกของเขา และเวลาผ่านไปจนได้รับข่าวดีแม่ทัพเจ้าซัวชนะศึกในครั้งนี้ชาวบ้านต่างดีใจเป็นอย่างมากไม่แพ้ท่านอ๋องที่กำลังตั้งขบวนต้อนรับแม่ทัพเจ้ากลับมายังบ้านแต่ในกองหันเจียคนสนิทของแม่ทัพถูอันก็ได้เข้ามาบอกว่าพอรถของท่านแม่ทัพเจ้าเข้าสู่เมืองก็ถูกประชาชนล้อมเอาไว้จนวิ่งไม่ได้เพราะทุกคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับแม่ทัพเจ้าพ่อของแม่ทัพเจ้าอย่างใต้เท้าเสียงกัวขอให้ท่านอ๋องรีบออกไปต้อนรับพวกเขาด้วยจนกองทหารของแม่ทัพเจ้าเดินทางมาถึงใกล้วังหลวงแต่ท่านอ๋องที่ยังมีนิสัยเป็นเด็กเขากลับเอาหนังสติ๊กยิงใส่ม้าของแม่ทัพเจ้าจนมันเสียหลักถึงขั้นรถม้าต้องพลิกคว่ำ หลังจากนั้นพ่อลูกก็ได้มาเจอกับท่านอ๋องและแม่ทัพถูอันใต้เท้าเสียงกัวจึงบอกว่าลูกหินนี้คือของขวัญจากท่านอ๋องใช่ไหมลูกหินที่ยิงโดนม้าของพวกเขาท่านอ๋องกลับไม่ยอมรับและโยนความผิดให้กับแม่ทัพถูอันว่าเป็นฝีมือของแม่ทัพถูอันและท่านอ๋องก็บอกให้แม่ทัพถูอันรีบขอโทษท่านแม่ทัพเจ้าแม่ทัพถูอันจึงต้องทำตามที่ท่านอ๋องสั่งแม่ทัพถูอันที่ตอนนี้กำลังแค้นที่เขากำลังไม่มีค่ากับท่านอ๋องอีกต่อไปแล้วและนั่นก็ทำให้แม่ทัพถูอันจึงได้คิดการใหญ่นั่นก็คือการสังหารท่านอ๋องและตระกูลเจ้าทุกคนแต่จะทำยังไงให้เหมือนเป็นฝีมือของตระกูลเจ้าในการสังหารท่านอ๋อง แม่ทัพถูอันมีการวางแผนการมานานแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะลงมือ โดยเขาจะเลี้ยงสุนัขให้มีความดุร้าย ให้มันได้พุ่งเป้าเข้าจัดการใต้เท้าเสียงกัว แม่ทัพถูอันฝึกสุนัขตัวนี้เพื่องานนี้ขุนนางคนสนิทของแม่ทัพและได้เข้าร่วมแผนการนี้กับแม่ทัพ เขาได้มีหน้าที่ในการหาวิธีสังหารท่านอ๋อง ให้มีความแนบเนียนมากที่สุด จนขุนนางได้ค้นพบสัตว์ที่มีพิษร้ายแรง นั่นก็คือยุงชนิดหนึ่งที่มีพิษ แค่โดนกัดครั้งเดียวทำให้ถึงแก่ชีวิต โดยยุงตัวนี้ขุนนางให้มันดื่มเลือดวัว ให้มันจำกลิ่นของเลือดวัวให้ได้ พอท่านอ๋องได้มีตาประทับลงบนร่างกายตรงด้านหลัง สีที่สักบนด้านหลังของท่านอ๋องได้มีการผสมเลือดวัวเข้าไปด้วย และนั่นคือโอกาสที่พวกเขาจะสังหารท่านอ๋องได้ แม่ทัพถูอันจึงถามไปว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม ขุนนางจึงตอบว่าวิธีนี้แนบเนียนที่สุดแล้ว และเขาก็มั่นใจว่าต้องได้ผลอย่างแน่นอน ตัดฉากมายังหมอเฉินอิง หมอที่มีชื่อเสียงที่อยู่ประจำเมือง เขามีร้านขายยาเล็กๆ และยังเป็นหมอที่ดูแลหูหยินจวงจี ภรรยาของแม่ทัพเจ้า หมอเฉินเองมีภรรยาที่คลอดลูกชายมาได้ไม่กี่วันนี้ นี่เป็นลูกคนแรกที่เขารอคอยอย่างมาก หมอเฉินเองเขากลับรู้สึกเดียวว่า ท่านฮูหยินกำลังจะคลอดแล้ว ตัดฉากมายังแม่ทัพถูอัน เขาบอกกับขุนนางว่าเขาจะไม่ฆ่าฮูหยินจวงจี ถึงเขาจะโหดร้ายแค่ไหน แต่ก็ไม่มีวันที่จะฆ่าผู้หญิงได้ ขุนนางจึงบอกว่าแล้วถ้าผู้หญิงคนนั้นท้องลูกสกุลเจ้า ท่านจะฆ่าไหม แม่ทัพก็ยังบอกคำเดิมเขาจะไม่ฆ่าจวงจี แต่ลูกที่คลอดออกมานั้น แม่ทัพก็ยังไม่ยอมตอบว่าจะปล่อยไปหรือจะฆ่าทิ้ง จนถึงเวลาในการเลี้ยงฉลองกับชัยชนะของแม่ทัพเจ้า ไต่เท้าเซียงกัวได้เอาเหล้าห้าสีมาถวายเพื่อให้ดื่มในการฉลองชัยในครั้งนี้ ไต่เท้าเซียงกัวได้บอกว่าตอนนี้ประชาชนมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดื่มแล้วท่านอ๋องควรจะเตือนตัวเองตลอดเวลา ท่านอ๋องจะต้องเป็นท่านอ๋องที่ดี ท่านอ๋องจึงบอกว่าถ้าไม่ดื่มก็ว่าท่านอ๋องทำให้ชาวบ้านผิดหวัง ถ้าดื่มแล้วทำไม่ได้ก็ทำให้ชาวบ้านผิดหวังอยู่ดี ท่านอ๋องจึงไม่ขอดื่มซะดีกว่า เพื่อไม่ต้องการให้ใครมาลำบากใจคาดหวังกับเขามากจนเกินไป แม่ทัพเจ้าจึงบอกว่าไม่ดื่มก็ไม่ดื่ม แต่แม่ทัพถูอันก็แย้งขึ้นมาว่าไม่ดื่มไม่ได้ วันนี้เป็นวันดี ท่านอ๋องควรร่วมฉลองชัยกับทุกคน เพราะนี่คือแผนการร้ายของแม่ทัพถูอันนั่นเอง แม่ทัพถูอันจึงมีของขวัญมอบให้กับท่านอ๋อง นี่คือสุนัขเทพซีเซีย สุนัขที่จงรักภักดีต่อเจ้าของเป็นอย่างมาก แม่ทัพถูอันได้สั่งให้เอาสุนัขเข้ามา พอมันเห็นใต้เท้าเซียงกัว มันกลับเห่าไม่ยอมหยุด พร้อมที่จะกระโจนใส่ตลอดเวลา เพราะมันถูกฝึกจัดการคนที่ใส่ชุดแบบนี้ แม่ทัพเจ้าต้องถึงขั้นชักดาบ ใต้เท้าเซียงกัวก็ไม่ต้องการให้เป็นเรื่องใหญ่ จึงบอกให้ลูกชายให้เก็บดาบเข้าไป ขณะนั้นเองบ่าวรับใช้ก็เข้ามาบอกว่าฮูหยินจวงจีภรรยาของแม่ทัพเจ้า ตอนนี้ได้คลอดลูกแล้ว และยังได้ลูกชายอีกด้วย ท่านอ๋องได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจด้วยกับแม่ทัพเจ้า เขาออกรบครั้งแรกก็มีชัย และเวลาเดียวกันก็ได้ลูกชายมาอีก ทุกอย่างกำลังทำให้แม่ทัพเจ้ามีแต่เรื่องดีๆในชีวิตทั้งนั้น ท่านอ๋องจึงสั่งให้แม่ทัพเจ้ารีบกลับไปดูแลภรรยาและลูก ตัดฉากมายังฮูหยินที่ตอนนี้หมอเฉินเองได้เข้ามาดูแลอาการของเธอ แต่แท้ที่จริงแล้วฮูหยินยังไม่ถึงกำหนดการคลอดลูกแต่อย่างใด และนั่นคือแผนการของแม่ทัพถูอันที่ได้หลอกล่อให้แม่ทัพเจ้าออกมาข้างนอกเพื่อจะสังหารเขาแผนการแรกสังหารแม่ทัพเจ้าต่อไปหาวิธีใส่ร้ายใต้เท้าเซียงกัวเพื่อกำจัดตระกูลเจ้าถิง เหล้าสีแดงที่ถวายให้กับท่านอ๋องได้ลองดื่มนายกองไหเจียคนของแม่ทัพถูอันก็รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้เขาจึงบอกว่าเหล้าของท่านอ๋องคนอื่นห้ามดื่มโดยเด็ดขาดท่านอ๋องได้ดื่มเหล้าเข้าไปพร้อมกับขุนนางของแม่ทัพถูอันได้ปล่อยยุงพิษไปกัดที่รอยประทับที่ต้นคอของท่านอ๋องนี่จะเป็นการใส่ร้ายใต้เท้าเซียงกัวว่าเหล้าที่ให้ท่านอ๋องดื่มมียาพิษพอท่านอ๋องดื่มเข้าไปเขากลับมีอาการขึ้นมาทันทีพิษของยุงร้ายแรงเป็นอย่างมากจนท่านอ๋องได้ชักเลือดออกจากปากแม่ทัพถูอันจึงรีบเข้าไปและตะโกนบอกทุกคนว่าในเหล้ามียาพิษให้จัดการฆ่าใต้เท้าเซียงกัวเดี๋ยวนี้ทหารที่แม่ทัพถูอันเตรียมการมาแล้วก็ได้เข้าเล่นงานใต้เท้าเซียงกัวองครักษ์ของใต้เท้าก็พยายามช่วยใต้เท้าจากพวกทหารแต่พวกทหารก็มีมากถ้าสู้ต่อไปก็คงต้องตายใต้เท้าเซียงกัวจึงต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่โดยด่วนองครักษ์ของใต้เท้าต้องเสียสละชีวิตเพื่อให้เจ้านายตัวเองต้องรอดจนใต้เท้าได้หนีขึ้นรถม้าได้แต่กระนั้นก็ต้องถูกพลธนูเข้าเล่นงานและต้องตกหลุมพรางของแม่ทัพถูอันจนในที่สุดใต้เท้าเซียงกัวก็ไม่รอดศัตรูคนสำคัญของเขาได้สิ้นใจไปแล้วก็เหลือแค่ล้างบางตระกูลเจ้าให้สิ้นซากแม่ทัพถูอานจึงสั่งให้เขาจัดการคนในบ้านของตระกูลเจ้าทั้งหมดห้ามไม่ใครรอดชีวิตด้วยเด็ดขาดส่วนฮูหยินจวงจีก็ได้รับข่าวร้ายจากบ่าวรับใช้ว่าใต้เท้าเซียงกัวได้ถูกสังหารจนสิ้นใจไปแล้วหมอเฉินอิงที่ไม่อาจจะอยู่ที่นี่ได้เขากำลังจะออกจากบ้านฮูหยินก็ต้องมาเจอกับพวกทหารที่รออยู่หน้าประตูบ้านหมอจึงรีบเข้ามาบอกกับฮูหยินว่าตอนนี้ทหารอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดอีกไม่นานพวกมันก็คงเข้ามาแน่แต่ขนาดนั้นเองทั้งคู่ก็ได้เจอกับแม่ทัพเจ้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนจมกองเลือดอาการของแม่ทัพสาหัสเป็นอย่างมากเขารู้ตัวดีว่าคงไม่รอดจึงบอกให้ฮูหยินจวงจีรีบหนีไปดูแลลูกให้ดีและแม่ทัพเจ้าก็ได้สิ้นใจไป และนั่นก็ทำให้ฮูหยินได้เจ็บท้องคลอดขึ้นมาฮูหยินจึงให้หมอเฉินทำคลอดให้เธอด้วยด่วนการคลอดสำเร็จไปได้ด้วยดีทั้งแม่และลูกได้ปลอดภัยแต่ฮูหยินไม่อาจจะให้ใครรู้ว่าเธอคลอดลูกแล้วมันอาจจะเป็นอันตรายต่อลูกของเธอก็ได้เธอจึงต้องแซงว่ายังไม่คลอดเพื่อปกป้องลูกของตัวเองแต่จะทำยังไงให้ลูกของตัวเองปลอดภัยถ้ายังอยู่กับเธอเด็กก็คงไม่รอดสิ่งเดียวที่เธอคิดได้อยากจะให้หมอเฉินเองช่วยพาลูกของเธอไปหาใครคนหนึ่งที่ฮูหยินเชื่อใจได้คนคนนั้นนั่นก็คือใต้เท้ากงซุนขุนนางใหญ่ในราชวังไปยังทางลับส่วนทางนี้เธอจะคอยรับหน้าพวกทหารให้เองแต่แล้วนายกองหันเจียก็เข้ามาจนได้เขาได้รับหน้าที่มาจัดการเรื่องเด็กฮูหยินก็บอกไปว่าอีกหลายวันถึงจะคลอดและให้หมอเฉินรีบกลับไปพักผ่อนไปพร้อมกับเป่ายาที่มีลูกของเธอซ่อนอยู่ข้างในแต่หันเจียเขากลับรู้ทันเขาเข้าไปเปิดดูก็เห็นเด็กทันทีหันเจียต้องการเด็กคนนี้ไปให้กับแม่ทัพถูอันนี่คือคำสั่งของเขา จริงๆ แล้วหันเจียก็ไม่ต้องการจะทำร้ายเด็ก แต่นี่คือคำสั่งจากเจ้านาย ถ้าเขาคืนเด็กคนนี้ให้กับฮูหยิน หันเจียคนนี้ก็จะมีแต่ต้องตายอย่างเดียว ฮูหยินจึงขอร้องอย่าทำกับเด็กแบบนี้เลย ฮูหยินจึงบอกว่าถ้าหากฮูหยินตายตอนที่ท้องโตแบบนี้ หันเจียช่วยไปบอกกับแม่ทัพถูอันว่า ตอนที่หันเจียเข้ามายังไม่เห็นเด็กคนนี้คลอดออกมา คิดว่าเขาได้ตายไปพร้อมกับแม่ ก็แสดงได้ว่าหันเจียจะได้ไม่ต้องมีความผิดอะไร หันเจียผู้ไม่ได้เลวร้ายที่จะฆ่าเด็กได้ เขาจึงตกลงจะทำตามที่ฮูหยินต้องการ และเธอก็ได้ปิดชีพตัวเอง และฝากให้หมอเฉินดูแลลูกชายของเธอด้วย แล้วเธอก็จากไป หมอเฉินที่อยู่ในความเสี่ยงพยายามพาเด็กหลบซ่อนตัวจากพวกทหาร และตรงกลับไปยังบ้านของตัวเอง ส่วนแม่ทัพถูอันก็ได้มาถึงบ้านของฮูหยินและได้เห็นเธอนอนตายจมกองเลือด จริงๆ แล้วแม่ทัพถูอันไม่ต้องการให้เธอต้องมาตายแบบนี้เพราะแม่ทัพรักนาง แต่ต้องการจะฆ่าสายเลือดของตระกูลเจ้าต่างหาก หันเจียจึงบอกตามที่ฮูหยินขอไปว่า เขาได้เข้ามาก็เห็นฮูหยินได้จบชีวิตของตัวเองไปแล้ว พร้อมกับลูกที่อยู่ในท้อง พอแม่ทัพถูอานเปิดท้องออกมาก็รู้ความจริงว่าฮูหยินได้คลอดลูกไปแล้ว เขากับโกรธที่หันเจียไม่ยอมเช็คให้ดีก่อนที่จะพูด แม่ทัพจึงจัดการฟันไปที่ตาของหันเจียเพื่อเป็นการลงโทษ แม่ทัพจึงสั่งให้จัดการเรื่องศพของฮูหยิน ให้ฝังรวมกับท่านอ๋อง และสั่งให้ปิดประตูเมืองห้ามไม่ให้ใครออกไปจากเมืองโดยเด็ดขาด และให้คนบ้านทุกหลังจับทารกในเมืองทุกคนมา ส่วนหมอเฉินก็ได้นำลูกชายของฮูหยินกลับมายังบ้าน ภรรยาของเขาเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาอาจจะซวยก็ได้ หมอเฉินจึงบอกว่าเด็กคนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย เขาอยากจะให้ภรรยาป้อนนมเด็กคนนี้ที แล้วหมอเฉินคอยจะส่งเด็กคนนี้ไปยังบ้านใต้เท้ากงซุน สถานที่ที่น่าจะปลอดภัยสำหรับเด็กที่สุดแล้ว แต่ภรรยาก็เป็นห่วง ถ้าหมอเฉินนำเด็กคนนี้เดินไปทั่วเมืองแบบนี้ เด็กอาจจะร้องจนทหารจับได้ ถ้าอยากจะช่วยให้ไปบอกกับใต้เท้ากงซุนมารับเด็กที่นี้เอง นั่นคือคำแนะนำของภรรยา หมอเฉินเขาก็เห็นตามนั้น เขาจึงรีบไปยังบ้านของใต้เท้ากงซุน พอไปถึงบ้านใต้เท้า คนรับใช้ก็บอกว่า ตอนนี้ใต้เท้าออกไปนอกเมือง ถ้าอย่างนั้นหมอเฉินจึงขอฝากข้อความถึงใต้เท้าด้วย ถ้าใต้เท้ากงซุนกลับมา ให้เขารีบไปยังบ้านของหมอเฉินด้วย มีเรื่องสำคัญที่ใต้เท้าต้องรู้ ขณะที่หมอเฉินเดินทางกลับบ้าน เขาก็ต้องเห็นพวกทหารเข้าตรวจค้นบ้านทุกหลัง ใครมีทารกแรกเกิดจะถูกจับตัวไปจนหมด หมอเฉินจึงต้องรีบกลับบ้านเพราะเป็นห่วงภรรยาและลูกของตน พอหมอเฉินไปถึงบ้านลูกชายของฮูหยินกลับหายไปแล้ว หมอเฉินจึงถามภรรยาตัวเองว่า เด็กหายไปไหน เธอบอกว่าพอหมอออกไปทหารก็มาถึงบ้าน เธอได้อุ้มลูกของฮูหยินไปเปิดประตู พอพวกทหารเห็นเข้า พวกทหารคนนั้นก็เอาตัวเด็กคนนั้นไปเลย โชคดีที่ลูกของเธอปลอดภัยไม่โดนจับไปด้วย หมอจึงบอกกับภรรยาว่า พวกทหารคิดว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของพวกเขา จนใต้เท้ากงซุนเข้ามาหาหมอเฉิน และหมอเฉินจึงเล่าทุกอย่างให้กับใต้เท้ากงซุนได้ฟัง ตอนนี้ลูกของฮูหยินได้คลอดแล้วเป็นเด็กผู้ชาย ฮูหยินอยากจะให้ใต้เท้ากงซุนช่วยดูแลลูกของเธอด้วย ใต้เท้ากงซุนเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้เองนำเด็กมาให้เขา แล้วเขาจะพาออกนอกเมืองไปเอง หมอเฉินจึงเข้าไปหาภรรยา ตอนนี้ลูกของฮูหยินถูกทหารจับตัวไปแล้ว เหลือแค่ลูกของทั้งคู่เท่านั้น หมอเฉินที่ต้องการให้ลูกของเขาปลอดภัย ถ้าอยู่ที่นี่ต่อไป พวกทหารต้องออกตามไล่ล่าเด็กทุกคนจนต้องมีภัยต่อลูกของพวกเขาอย่างแน่ถ้าอย่างนั้นเขาจะแกล้งว่าเด็กคนนี้คือลูกของฮูหยินเพื่อความปลอดภัยของเด็กควรได้มีที่คุ้มครองอย่างใต้เท้ากงซุนเป็นคนดูแลแต่ภรรยาของเขากลับไม่ยอมถ้าจะไปเธอต้องไปอยู่กับลูกด้วยหมอเฉินจึงตอบตกลงส่วนลูกของฮูหยินหมอเฉินจะนำตัวเด็กกลับมาเองหมอเฉินจึงได้ไปบอกกับใต้เท้ากงซุนให้รับภรรยาของเขาอยู่ในการดูแลของใต้เท้าด้วยโดยการตอบแทนที่หมอเฉินช่วยลูกของสกุลเจ้าเอาไว้ได้ใต้เท้าจะทำตามที่หมอเฉินต้องการใต้เท้าและภรรยาของหมอพร้อมกับลูกของเธอก็รีบนั่งรถมาเพื่อออกไปจากเมืองแต่ประตูเมืองกลับปิดไม่สามารถออกไปไหนได้ใต้เท้าจึงต้องกลับไปยังบ้านนำเด็กของภรรยาของหมอซ่อนตัวอยู่ที่บ้านโดยความที่ภรรยาของหมอไม่ต้องการที่โกหกใต้เท้ากงซุนอีกแล้วเธอจึงบอกความจริงความจริงก็คือเด็กคนนี้เป็นลูกของเธอเองส่วนเด็กของสกุลเจ้าทหารได้จับตัวไปแล้วใต้เท้าบอกว่าตอนนี้เด็กทั้งเมืองอยู่กับแม่ทัพถูอันหมดแล้วเด็กคนนี้เป็นเด็กที่เขาต้องการตัวมากที่สุดในเมื่อแม่ทัพถูอันแยกแยะไม่ออกว่าเด็กคนไหนคือลูกของสกุลเจ้าเขาจะฆ่าทิ้งทั้งหมดแน่ไต้เท้าจึงบอกให้เธอและลูกมาซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงบ้านของไต้เท้าอย่าให้เด็กต้องร้องด้วยเด็ดขาดส่วนเด็กของสกุลเจ้าใต้เท้ากงซุนจะหาทางช่วยเอง ตัดฉากมายังแม่ทัพถูอันชาวบ้านที่เป็นพ่อและแม่ของเด็กได้เข้ามาเพื่อขอร้องให้แม่ทัพปล่อยตัวลูกของพวกเขาได้แล้วแม่ทัพถูอันเขาให้สัญญาว่าเด็กทุกคนจะปลอดภัยตอนนี้มีคนขโมยเด็กของสกุลเจ้าไปให้เขารีบออกมารับผิดชอบเรื่องนี้แต่ถ้าเขาไม่มาเด็กร้อยกว่าคนก็คงต้องจบชีวิตคงไม่มีใครเอาเด็กคนเดียวแลกกับเด็กร้อยกว่าคนได้แน่แม่ทัพถูอันจึงให้เวลาไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้ จนได้มีทหารอุ้มเด็กคนหนึ่งมาหาท่านแม่ทัพและบอกไปว่าพ่อแม่ทุกคนของเด็กลงชื่อเพื่อแสดงตัวว่าเด็กคือลูกของตัวเองก็มีแต่เด็กคนนี้ยังไม่มีใครมาลงชื่อว่าเป็นพ่อแม่เด็กส่วนเด็กคนนี้พวกเขาได้ตัวมาจากบ้านของหมอเฉินจนถึงเวลาเที่ยงคืนแม่ทัพบอกทุกคนไปว่าคนที่เขาต้องการตัวยังไม่มาและเด็กคนนี้ยังไม่มีใครแสดงตัวเป็นพ่อแม่เด็กแม่ทัพจึงเรียกหาคนที่ชื่อว่าหมอเฉินหมอเฉินที่อยู่ในกลุ่มของชาวบ้านจึงแสดงตัวออกมาแม่ทัพจึงเรียกเขาเข้าไปคุยข้างในแม่ทัพจึงถามไปว่าเด็กคนนี้คือลูกของเจ้าใช่ไหมหมอเฉินก็ตอบทันทีเลยว่าเด็กคนนี้คือลูกของเขานั่นเองแต่ดูท่าทางแล้วเหมือนแม่ทัพถูอันจะไม่ยอมเชื่อแม่ทัพจึงสงสัยว่าถ้าเป็นลูกของหมอเฉินจริงๆเขาก็คงไม่ปล่อยให้ลูกรอนานขนาดนี้พ่อแม่คนอื่นมาลงชื่อตั้งนานแล้วแต่หมอเฉินก็เพิ่งมาถึงมันแปลกที่พ่อแม่จะไม่เป็นห่วงลูกของตัวเองแม่ทัพก็ย้ำไปอีกว่า เด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเจ้าใช่ไหมเป็นลูกของแม่ทัพเจ้าใช่ไหมแต่หมอเฉินก็ยังปากแข็งและบอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขาจริงๆแม่ทัพถูอันจึงไม่มีทางเลือกถ้าเขาจับตัวของลูกชายของแม่ทัพเจ้าไม่ได้เด็กที่ถูกจับร้อยกว่าคนก็คงต้องถูกฆ่าตายจนหมดโดยความที่หมอเฉินไม่ต้องการจะเป็นต้นเหตุให้เด็กพวกนี้ต้องมาตายเขาจึงยอมรับสารภาพและบอกไปว่าเขาได้พาเด็กของสกุลเจ้าไปเองและมอบเด็กคนนั้นให้กับใต้เท้ากงซุนไปแล้วเพราะหมอเฉินเชื่อว่าใต้เท้ากงซุนคงมีอำนาจปกป้องลูกของเขาได้แม่ทัพถูอันคงไม่กล้าจะทำอะไรใต้เท้ากงซุนขุนนางใหญ่ของเมืองนี้ได้แม่ทัพถูอันและหมอเฉินจึงไปยังบ้านของใต้เท้ากงซุนแม่ทัพถูอันมาด้วยความสงบไม่มีการใช้กำลังใดๆเขาจึงถามใต้เท้ากงซุนว่าเด็กสกุลเจ้าอยู่ที่นี่ใช่ไหม แต่เถาจึงบอกว่าเด็กคนนั้นมาที่นี่จริงๆและเด็กได้หนีออกไปจากเมืองไปไกลแล้วแต่ดูเหมือนว่าท่านแม่ทัพไม่ยอมเชื่อเด็กต้องซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอนแม่ทัพจึงสั่งให้ทหารตรวจค้นบ้านหลังนี้ให้หมดทำให้เกิดเสียงดังให้มากที่สุดเพื่อให้เด็กที่ร้องไห้ออกมาและนั่นก็ได้ผลจริงๆลูกและภรรยาของหมอเฉินซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงใต้เท้ากงซุนที่ไม่ต้องการจะให้แม่ทัพทำแบบนี้เขาจะปกป้องเด็กคนนี้เองใต้เท้าชักดาบออกมาสู้กับทหารแต่ก็ไม่อาจจะสู้ได้จนเขาได้ถูกสังหารผู้ที่จะปกป้องเด็กไม่มีอีกแล้วทหารจึงได้ทุบกำแพงและได้เจอเด็กและภรรยาของหมอเฉินจนได้แม่ทัพบอกว่าเขาจะไม่ฆ่าเด็กขอแค่เขาได้เห็นหน้าเด็กสักครั้งก็พอทำให้แม่ทัพดูเขาจะฆ่าทั้งคู่ทิ้งหมอเฉินที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องอุ้มเด็กให้แม่ทัพแม่ทัพสัญญาจะไม่ทำร้ายเด็กแต่พอแม่ทัพได้เห็นหน้าเด็กเขากลับโกรธแค้นเพราะเขาคิดว่านี่คือลูกของสกุลเจ้าแม่ทัพถูอันกับฆ่าเด็กทิ้งทันทีภรรยาหมอที่เห็นอย่างนั้นคือกับตกใจสุดขีดและเธอก็ถูกทหารของแม่ทัพสังหารทันทีหมอเฉินที่ทำอะไรไม่ถูกเขาเสียใจที่เห็นลูกและภรรยาของตนตายต่อหน้าต่อตาและนั่นก็ทำให้หมอเฉินได้เกิดความแค้นกับแม่ทัพถูอันเป็นอย่างมากสักวันเขาจะหาทางฆ่าแม่ทัพคนนี้อย่างทรมานแสนสาหัสมากที่สุดแม่ทัพที่คิดว่าเขาได้ฆ่าลูกของสกุลเจ้าไปแล้วแต่ที่จริงแล้วเด็กที่แม่ทัพฆ่านั่นก็คือลูกของหมอเฉินนั่นเองและแม่ทัพก็ได้คืนลูกที่เขาจับมาที่คิดว่าเป็นลูกของหมอเฉินคืนกลับไปให้กับหมอเฉินและลูกคนนี้คือเด็กของสกุลเจ้าที่แท้จริงหมอเฉินจึงรับเลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้เขาจึงเลี้ยงเด็กคนนี้ให้โตขึ้นและบอกความจริงทั้งหมดแล้วให้เด็กคนนี้ไปจัดการสังหารแม่ทัพถูอันเพื่อแก้แค้นให้ลูกและภรรยาของหมอเฉิน หลายวันต่อมาหันเจียก็ได้เข้ามากับหมอเฉินในสภาพบาดเจ็บที่ตาเขาเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมากตอนนี้หันเจียถูกขับไล่ออกจากกองทัพของแม่ทัพถูอันไปแล้ววันนี้เขามาเพื่อจะให้หมอเฉินรักษาบาดแผลให้กับเขาด้วยหันเจียเป็นคนที่รู้เรื่องราวทุกอย่างของเด็กคนนี้และเขาก็ต้องการแก้แค้นแม่ทัพถูอันเหมือนกันที่เขาอยู่ในสภาพแบบนี้ก็เพราะแม่ทัพถูอันหมอเฉินจึงบอกทุกอย่างว่าเด็กที่ถูกฆ่าตายไปพร้อมกับภรรยาของเขานั่นคือลูกของหมอเฉินจริงๆส่วนเด็กคนนี้คือลูกของหูหยินที่มีสายเลือดตระกูลเจ้าอย่างแท้จริง หมอเฉินด้วยความที่เชื่อใจหันเจียเขาจึงยอมบอกแผนการของเขาให้หันเจียได้ฟังหมอเฉินจะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้โตจะให้เขาล้างแค้นลูกและเมียของหมอเฉินถึงนานแค่ไหนหมอเฉินก็จะรอแต่การจะให้แม่ทัพถูอันทรมานที่สุดต้องให้เด็กคนนี้และแม่ทัพถูอันได้ใกล้ชิดกันและสนิทดังลูกของตัวเองนั่นจะเหมือนว่าคนสนิทของตัวเองหักหลังหมอเฉินจึงได้ตัดสินใจเข้าไปยังราชวังที่ตอนนี้แม่ทัพถูอันได้ขึ้นปกครองแคว้นนี้ทั้งหมดแล้วหมอเฉินมาครั้งนี้เพื่อจะขอรับใช้แม่ทัพถูอันพร้อมให้ลูกชายของเขาเข้ามาอยู่ใกล้ชิดแม่ทัพถูอันด้วยแม่ทัพถูอันที่เห็นว่าหมอเฉินเป็นคนพาเขาไปกำจัดลูกสกุลเจ้าเขาจึงอยากจะตอบแทนแม่ทัพจะขอรับหมอเฉินและลูกของเขามาอยู่ในการดูแลของเขาเองและนั่นคือแผนการแรกของหมอเฉินหมอเฉินที่พยายามให้เด็กใกล้ชิดกับแม่ทัพถูอันให้ได้มากที่สุดมีความผูกพันจนแม่ทัพถูอันรักเด็กคนนี้เหมือนกับลูกและแม่ทัพก็ขอเป็นพ่อบุญธรรมของเด็กคนนี้ด้วยโดยเด็กคนนี้ได้โตขึ้นมาความใกล้ชิดทั้งคู่ก็เริ่มมากขึ้นและเด็กคนนี้ก็มีชื่อว่าปอเอ๋อ หมอเฉินได้ดูแลปอเอ๋อไม่คลาดสายตาปอเอ๋อไปกับแม่ทัพที่ไหนหมอเฉินจะตามไปดูที่นั่นไม่ต้องการให้ปอเอ๋อได้ละสายตาไปได้จนเวลาผ่านไปปอเอ๋อได้มีอายุ15 ปีบริบูรณ์เขาได้เรียนรู้ในการสงครามและการใช้อาวุธจนเชี่ยวชาญจากแม่ทัพถูอันและปอเอ๋อก็ได้รักแม่ทัพถูอันเป็นเหมือนกับพ่อคนหนึ่งวันนี้ถึงเวลาที่ปอเอ๋อต้องออกศึกสงครามแต่ด้วยที่หมอเฉินไม่ต้องการให้ปอเอ๋อต้องไปเสี่ยงกับการศึกเขาจึงไม่ต้องการให้ปอเอ๋อออกรบโดยใจที่ปอเอ๋อต้องการจะรบแม่ทัพถูอานจึงเข้ามาคุยกับหมอเฉินจนหมอเฉินไม่อาจจะห้ามปอเอ๋อได้แล้วหมอเฉินจึงต้องปล่อยให้ปอเอ๋อออกไปรบแม่ทัพถูอันได้มอบดาบและเสื้อเกราะให้กับปอเอ๋อพอแม่ทัพถูอันเห็นปอเอ๋อได้ใส่ชุดเกราะเข้าไปเขากลับคิดถึงแม่ทัพเจ้าเพราะปอเอ๋อเหมือนกับแม่ทัพเจ้าเป็นอย่างมากทั้งรูปร่างหน้าตาลักษณะท่าทางและนั่นก็ทำให้แม่ทัพถูอันเริ่มสงสัยและมั่นใจแล้วว่าปอเอ๋อคือลูกชายของแม่ทัพเจ้าอย่างแน่นอนแต่จะพิสูจน์ยังไงว่าเป็นเรื่องจริงแม่ทัพถูอันจะต้องใช้เวลาเพื่อพิสูจน์มัน ส่วนหมอเฉินก็ได้ตัดสินใจบอกความจริงกับปอเอ๋อก่อนที่เขาจะออกรบหมอเฉินได้บอกว่าปอเอ๋อเป็นลูกของสกุลเจ้าไม่ใช่ลูกสกุลเฉินพ่อของเจ้าคือแม่ทัพเจ้าซัวส่วนแม่ของเจ้านั่นก็คือฮู่หยินจวงจีเป็นพี่สาวของท่านอ๋องในวันที่เจ้าคลอดศัตรูของเจ้าได้ฆ่าคนในบ้านของตระกูลเจ้าไปกว่า300คนและศัตรูของตระกูลเจ้านั้นก็คือแม่ทัพถูอันนั่นเองเขาไม่เพียงจะฆ่าครอบครัวของเจ้าแต่เขาจะฆ่าเจ้าด้วยเพราะเจ้าเป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลเจ้านั่นเอง หานเจียยังบอกอีกว่าหมอเฉินได้ช่วยชีวิตของเจ้าเอาไว้โดยให้เด็กอีกคนได้ตายแทนและเด็กคนนั้นคือลูกของหมอเฉินนั่นเองแต่ดูท่าทางแล้วปอเอ๋อก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ทั้งคู่พูดเพราะแม่ทัพถูอันดีกับครอบครัวของพวกเขาเป็นอย่างมากปอเอ๋อจึงไม่คิดว่าแม่ทัพถูอันจะกล้าทำแบบนั้นได้หานเจียจึงต้องจัดการเรื่องนี้เองในเมื่อปอเอ๋อไม่ลงมือสังหารแม่ทัพถูอันหานเจียจะหาวิธีลอบสังหารจัดการเอง จนเวลาออกรบของปอเอ๋อได้เริ่มขึ้นด้วยฝีมือและความมั่นใจของปอเอ๋อเขาจึงไม่กลัวศัตรูพาทหารบุกเข้าโจมตีศัตรูฆ่าศัตรูให้ได้มากที่สุดปอเอ๋อที่ติดตามพวกมันไปจนเขาได้โดนกับดักของพวกมันเข้าเล่นงานตอนนี้เขากำลังถูกศัตรูไล่ล่าแม่ทัพถูอันที่ดูอยู่ห่างๆกำลังคิดถึงแม่ทัพเจ้าผู้ที่เป็นศัตรูทั้งทางทหารและความรักจะยอมปล่อยให้ลูกชายของแม่ทัพเจ้าตายหรือจะช่วยชีวิตเขาดีพอแม่ทัพถูอันได้ผูกพันกับเด็กคนนี้ไปแล้วแม่ทัพถูอันจึงได้ตัดสินใจพุ่งเข้าหาศัตรูเพื่อช่วยชีวิตของปอเอ๋อฝีมือของแม่ทัพสามารถจัดการศัตรูและช่วยปอเอ๋อได้แต่ก่อนที่เขาจะไปแม่ทัพกลับโดนลูกธนูปักเข้ากลางหลังและนี่คือฝีมือของฮันเจียเขาทำได้สำเร็จแล้วปอเอ๋อจึงได้พาแม่ทัพถูอันกลับมาและเขาไปหาหมอเฉินปอเอ๋อต้องการยาเพื่อรักษาแม่ทัพตอนนี้แม่ทัพอาการสาหัสเป็นอย่างมากแต่หมอเฉินก็บอกว่าพวกเขาควรปล่อยให้แม่ทัพได้ตายได้แล้วถึงเวลาแม่ทัพได้รับกรรมที่เขาก่อสักทีแต่ปอเอ๋อก็กลับไม่ยอมฟังเขาบอกกับหมอเฉินว่าเขาจะขอตายพร้อมกับแม่ทัพถูอัน และนั่นก็ทำให้หมอเฉินไม่มีทางเลือก จึงต้องให้ยารักษาแม่ทัพถูอันไปปอเอ๋อดูแลแม่ทัพเป็นอย่างดี จนร่างกายของแม่ทัพฟื้นตัวดีขึ้นมา แม่ทัพถูอานจึงบอกความจริงกับปอเอ๋อว่าปอเอ๋อเป็นลูกของแม่ทัพเจ้าซัวหมอเฉินคงสับตัวของเจ้ากับลูกของหมอเฉินตั้งแต่ยังเด็ก และสั่งให้ปอเอ๋อไปเรียกหมอเฉินมาพบกับแม่ทัพ แม่ทัพเป็นเรื่องที่จะคุยกับเขาปอเอ๋อเริ่มจะเชื่อในสิ่งที่หมอเฉินบอกแล้วปอเอ๋อพอไปถึงบ้านเขากลับต้องการให้หมอเฉินพิสูจน์ว่าปอเอ๋อเป็นลูกของแม่ทัพเจ้าซัวจริงๆ หมอเฉินจึงให้ดูห้องลูกชายและภรรยาของเขาที่เขาปิดตายที่มานานหลายปีแล้ว หมอเฉินเล่าถึงความเจ็บปวดของตนเอง ที่เขาได้รับจากการสูญเสียลูกและภรรยาไปด้วยฝีมือของแม่ทัพถูอันที่ต้องการอำนาจโดยไม่สนใจชีวิตของคนอื่นเลย หมอเฉินเลี้ยงดูปอเอ๋อมาตั้งแต่ยังเด็ก ยังไงความผูกพันของทั้งคู่ก็คือพ่อลูกกัน ทั้งคู่จึงต้องไปยังวังหลวงเขาไปเจอกับแม่ทัพถูอัน วันนี้แม่ทัพถูอันต้องการจะจัดการเรื่องนี้ให้มันจบ แม่ทัพถูอันจะยอมปล่อยทั้งคู่ไปจากที่นี่ โดยจะไม่ทำลายทั้งคู่แต่อย่างใด ก่อนจะไปแม่ทัพมีเรื่องอยากจะถาม ธนูดอกนี้ใครเป็นคนยิง หมอเฉินจึงตอบว่าหันเจียเป็นคนยิง 15 ปีที่พวกเขาคิดมาตลอดจะฆ่าแม่ทัพยังไง หันเจียเป็นคนช่วยพาเด็กคนนี้หนีออกมาได้ แม่ทัพจึงถามอีกว่าหมอเฉินมีโอกาสในการวางยาพิษแม่ทัพถูอันตลอดเวลาทำไมหมอเฉินจึงต้องรอนานขนาดนี้ หมอเฉินจึงบอกว่าเขาสาบานไว้แล้วว่าเขาจะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้โตขึ้น จะพาเด็กคนนี้มายืนต่อหน้าท่านแม่ทัพ บอกว่าเด็กคนนี้เป็นใคร แล้วจะให้เด็กคนนี้เป็นคนสังหารแม่ทัพ เพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัวของแม่ทัพเจ้าซัวและครอบครัวของหมอเฉินด้วย แม่ทัพถูอันเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วปอเอ๋อเขาต้องการจะล้างแค้นให้กับทุกคน เขาจึงบอกให้แม่ทัพถูอานชักดาบออกมาเพื่อสู้กับเขา ปอเอ๋อเขาเล่นงานแม่ทัพ แต่ฝีมือมันต่างกันอย่างมาก ปอเอ๋อไม่มีทางฆ่าแม่ทัพคนนี้ได้ หมอเฉินที่รู้ว่าปอเอ๋อไม่อาจจะฆ่าแม่ทัพได้แน่ และเขาก็กลัวที่จะสูญเสียปอเอ๋อไป หมอเฉินจึงเข้าไปขอร้องให้แม่ทัพฆ่าเขาแล้วปล่อยปอเอ๋อไป แต่แม่ทัพจะไม่ยอมปล่อยให้ลูกของศัตรูอยู่บนโลกนี้ได้ แม่ทัพจึงบอกให้หมอเฉินหลีกไป แต่หมอเฉินก็ไม่ยอม จนแม่ทัพต้องจัดการฆ่าหมอเฉิน และโอกาสนั้นปอเอ๋อก็ได้แทงดาบเข้าแม่ทัพทันที และนั่นก็ทำให้แม่ทัพถูอันได้สิ้นใจตาย หมอเฉินที่กำลังจะตาย ตอนนี้เขาได้ล้างแค้นให้ลูกและภรรยาของเขาได้แล้ว เขากำลังจะไปอยู่กับทั้งคู่ และนั่นคือจุดจบของหมอเฉิน แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง ดาบแค้นบัลลังก์เลือด หนังในปี 2010 ครับสำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณ และสวัสดีครับ